บางทีเด็กวัยรุ่นเนาะคิดว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงแซงก็เป็นเคยเป็นวัยรุ่นนะเพราะจริงๆตอนนี้ก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะคะแอบบอกนะคะก็อย่าหาว่าแม่สอนเนาะแต่ว่า รู้ไว้ก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆทุกๆบทเรียนนะสำคัญหมดนะคะแต่ว่าแซงเชื่อว่าการที่วันนี้แซงเลือกเจ็ดหัวข้อนี้บทเรียนนี้มาเป็นบทเรียนที่พี่น้องสามารถไปดำเนินชีวิตได้ง่ายและน้องทุกคนที่จะโตมานะรู้วิธีการที่จะดำเนินโตอย่างถูกต้องไม่โดนอะไรมาเหนี่ยวรั้งชีวิตนะคะเราอย่าเสียเวลาเพราะแซงก็เคยเสียเวลามาแล้วเนาะกว่าแซงจะมารู้จักพระเจ้าก็ เรียกว่า ผ่านมาเกือบครึ่งชีวิตนะคะก็ก็ตอนนี้ก็ประมาณปีที่เท่าไหร่ที่เก้าที่สิบเนาะประมาณนี้นะคะก็ เจ็ดบทเรียนนะคะสำหรับวัยรุ่นคริสตชนที่ควรได้ยินแซงอยากให้พี่น้องทุกคนได้ยินทุกๆรุ่นเนาะไม่ใช่แค่รุ่นเฉพาะคริสตชนวัยรุ่นอย่างเดียวแต่ทุกรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นด้วยนะคะบทเรียนแรกนะคะที่อยากจะให้พี่น้องเห็นก็คือ เลือกเพื่อนอย่างชาญฉลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นคนที่อ่านอาบน้ำร้อนมาก่อนใช่ไหมจะรู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ลูกๆเลือกเพื่อนที่ดีๆสังคมที่ดีๆกว่าเราจะรู้เนี่ยเราต้องลองผิดลองถูกมาเยอะมากแต่ พระเจ้าบอกกับเราในบทเรียนนี้ว่า ให้เราเลือกเพื่อนอย่างชาญฉลาดตั้งแต่ตอนนี้เลยพี่น้องอย่าใช้เสียเวลาในการทดลองเราเลือกเลยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเพื่อนแบบไหนใช่ไหมคะ ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อข้อที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าบอกว่า อย่าผูกมิตรกับคนใจร้อนอย่าคบหาคนที่ฉุนเฉียวง่ายมิฉะนั้นจะเอาอย่างเขาแล้วพาตัวเองไปติดกับ พี่น้องว่าจริงไหมข้อนี้ จริงใช่ไหมคะ เราเรียกง่ายๆเนาะสังคมบนโลกมนุษย์เนี้ย พ่อแม่อยากจะมีอาชีพการงานที่ดีเพราะอะไรอยากเลือกสังคมให้ลูกก่อน โรงเรียนที่ลูกยังไม่สามารถเลือกได้ตอนเด็กๆตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่า ก็อยากจะให้ลูกไปสมเรียนลูกไปเรียนเรียนที่ดีเพื่อจะมีสังคมที่ดีมีชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้พระเจ้าก็บอกเราก็เตือนเราว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในสังคมใดก็ตามให้เราเลือกเพื่อนอย่างชาญฉลาดเลือกเพื่อนที่บางทีเราเลือกคบไม่ได้ก็จริงนะคะเราไม่ได้บอกว่าพอคนนี้ไม่ดีปุ๊บเราวิ่งหนีแต่พระเจ้าให้เรามี สติปัญญาในการเลือกเพื่อนคนไหนที่ดีก็จะนำพาพี่น้องไปในทางที่ดีนำพาเด็กๆไปในทางที่ดีแต่ถ้าเพื่อนที่ไม่ดีอย่างในพระคำข้อนี้บอกว่าใจร้อนเราอาจจะไม่รู้ตัวเนอะเราอาจจะเป็นคนใจเย็นแต่ไปอยู่กับเพื่อนที่ใจร้อนเนี่ยอาจจะเป็นยังไง อาจจะใจร้อนตามโดยไม่รู้ตัว อาจจะไม่รู้ตัวเราไปติดกับง่ายๆใช่ไหมเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเราเราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องเคยชินเป็นเรื่องที่เราเห็นบ่อยๆก็คิดว่าน่าจะทำได้หรือว่าอาจจะเผลอไผลไปโดยที่ไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้วพระเจ้าบอกให้เราขีดเส้นกับพี่น้องที่ไม่น่ารัก และเลือกเพื่อนที่รักพระเจ้าการที่คนที่รักพระเจ้าก็จะพาเรารู้นี่ว่าพระเจ้าดีเราเป็นคริสเตียนเรารู้เราเลือกที่จะเป็นคริสเตียนเพราะว่าพระเจ้าดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสังคมที่ดีด้วยถูกต้องไหมคะพระเจ้าให้เราเพราะว่าอะไรมันมีผลต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณฝ่ายร่างกายความคิดมันออกมาหมดเลยนะคะถ้าเราเลือกเพื่อนที่ดีอย่างที่บอก เพื่อนที่สังคมเนี้ยมันกว้างเนาะ เราแซงก็มีเพื่อนหลายคนถามว่าถ้าเราไม่เลือกที่จะมาอยู่ในทางพระเจ้าและเราไม่รู้จักพระเจ้าและเราไม่แสวงหาในการที่จะมาสามัคคีธรรมบ่อยๆในกลุ่มแคร์ก็ตามหรือในคริสตจักรก็ตามถามว่าเวลาเราไปเจอเรื่องที่เพื่อนจะนำพาเราไปที่ การล่อลวงอะที่ไม่ดีอะ มันก็ง่ายเพราะว่าเราไม่เข้มแข็งเพราะเรายิ่งเรามาในทางพระเจ้าเราจะตระหนักได้รู้เราจะรู้สึกว่าพระเจ้าคอยเตือนเราตลอดเราเรายำเกรงพระเจ้าใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าไม่กล้าจะทำผิดต่อพ่อของเราเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราเลือกเพื่อนได้ถึงแม้จะเลือกไม่ได้ทั้งหมดแต่เราหลีกเลี่ยงในบางอย่างได้เพราะฉะนั้นเลือก เพื่อนอย่างชาญฉลาดนะคะเชื่อว่าพี่น้องสามารถจะคัดได้เพราะเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าอย่าเลือกคนที่ยังไงนะที่พาให้เรามีแต่ออกห่างจากพระเจ้าเพราะว่าประสบการณ์ชีวิตเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยต่างคนต่างรู้ดีเนาะว่าพระเจ้าดีที่สุดถ้าเราไปเลือกทางนั้นแล้วปลายทางเราจะเป็นยังไงคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลือกอย่างชาญฉลาดนะคะอันนี้ข้อแรกที่อยากฝากเอาไว้เนาะ อ่าในบทเรียนที่สอง อ่านอ่านแล้วก็อ่านอีก read read แล้วก็ read ถามว่าทำไมการอ่านถึงสำคัญพี่น้องอาจจะคิดว่าอ้าว ฉันไม่ใช่คนที่ชอบอ่านมีใครเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านไหมคะ อันนี้ยอมรับเลยค่ะแซงก็ไม่ชอบอ่านเนาะแต่ว่าที่จะพูดเนี่ยที่จะพูดเนี่ยความหมายคืออะไรความหมายคือ ให้เราอ่านเพื่อเราจะขยายความรู้ที่ไม่ใช่เฉพาะบทเรียนแต่เป็นการขยายความรู้ในด้านต่างๆไปเรื่อยๆด้วยอย่าคิดแต่ว่าเราเรียนหนังสืออยู่เราจะต้องสอบอย่างเดียว อาจารย์ปา เอ่อที่บ้านขายอะไร ประวัติอาจารย์ปาที่บ้านขายหนังสือใช่ไหมคะ ขายหนังสือแล้วเป็นไงอาจารย์ปาสังเกตไหมว่าอาจารย์ปามีความรู้รอบตัวเยอะมาก จริงไหมคะเพราะว่าอาจารย์ปาเป็นคนที่ เจอหนังสืออยู่กับหนังสืออ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาแต่เราเนี่ยสมัยนี้ขอบคุณพระเจ้าเนอะในเมื่อเราไม่รักการอ่านเราทำยังไงคะ มีวิธีอื่นฟังก็ได้ดูก็ได้ที่เขียนคำว่าอ่านอ่านอ่านเพราะว่าหมายความว่าอยากจะให้มีความรู้เพิ่มเติมขยายความคิดออกไปนะคะ เพราะว่าเรามีชีวิตที่แบบดีแบบนี้แล้วแต่ว่าถ้าเราขาดความรู้เนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นความรู้ก็ต้องสำคัญพระเจ้าก็มาเตือนว่าเด็กจะโตได้เนี่ยถามว่าโตไปแบบไม่มีความรู้เลยได้ไหมล่ะคะจะประสบความสำเร็จไหมก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยมาเตือนว่าให้เราแสวงหาความรู้เพิ่มเติมนะคะในพระธรรมสองทิโมธี บทที่สามข้อที่สิบหกบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการ ว่ากล่าวตักเตือนการแก้ไขสิ่งผิดการอบรมให้การอบรมในความชอบธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมกระทำการดีทุกอย่าง ชัดเจนมากนะคะแปลว่าพระเจ้าเนี่ยให้ เราเรียนรู้หนังสือที่ดีที่สุดที่แซงอยากจะแนะนำก็คืออะไรคะ หนังสือแรกที่พี่น้องต้องมี พระคัมภีร์หรือไบเบิลเพราะว่าเป็นหนังสือที่เป็นความจริงเป็นหนังสือที่ มีชีวิต หนังสือบางเล่มที่พี่น้องอ่านเนี่ย อ่านครั้งเดียวความรู้จบไปสามคูณสามยังเท่ากับสามใช่ไหม แต่พี่น้องอ่านข้อพระคัมภีร์ข้อเดิม พี่น้องได้แตกต่างกันตามสถานการณ์ที่พี่น้องอ่าน ความอัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมพี่น้อง ถ้าเรามีหนังสือพระคัมภีร์เราจะดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้หลักการที่ถูกต้องหลักการแห่งความจริงและเป็นหลักการที่มีชีวิตด้วยพระเจ้ายังยืนยันอีกบอกว่าในสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้าย่างก้าวของข้าพระองค์เป็นแสงส่องสว่างทางของข้าพระองค์แปลว่าทุกๆย่างก้าวที่พี่น้องเดินเนี่ย พี่น้องจะมองเห็น ข้างหน้า มีหลุมพี่น้องข้ามได้ มีก้อนหินพี่น้องก็ไม่ต้องสะดุด ถ้าพี่น้องมีเข็มทิศชีวิตเนี่ยพี่น้องไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว ในเมื่อพระคัมภีร์สำคัญเป็นคัมภีร์เป็นหนังสือที่ไร้ขอบเขตนะพี่น้องหนังสือที่ขายดีที่สุดเราก็ยังยืนยัน แซงบอกเลยว่าการที่เราจะ เป็นคริสเตียนที่ดีได้เนี่ยมันก็ขาดข้อนี้ไม่ได้และเราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องได้ยังไงรู้หลักการแล้วแต่สื่อต่างๆการสอนต่างๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่แซงสอนเองเนี่ยทำไมจะต้องมีข้อพระคัมภีร์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าแซงต้องการจะยืนยันให้พี่น้องรู้ว่าสิ่งที่แซงสอนหรือที่สิ่งที่แซงบอกเนี่ยไม่ใช่เกิดจาก สติปัญญาของแซงเองแต่เกิดจากพระคำพระเจ้าบอกไว้ เป็นการยืนยันว่านั่นคือความจริงแซงไม่ได้สอนแบบ ขายตรงเนาะไม่ได้สอนแบบเพื่อที่จะต้องการจำนวนสมาชิกเยอะๆเพื่อที่จะ ได้ผลประโยชน์อะไรนอกจากผลประโยชน์ของตัวพี่น้องเอง ต้องการให้พี่น้องรู้แค่นี้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้อย่างแรกเลยคือชีวิตที่พระเจ้ามอบให้ใช่ไหมจิตวิญญาณก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่พี่น้องจะดำเนินชีวิตถูกต้องได้ก็ต้องมีพระคัมภีร์ สำคัญเหมือนกันในการดำเนินชีวิตคริสเตียนสำคัญเหมือนกันการดำเนินชีวิตบนโลกก็ต้องมีความรู้ที่มากมายขยายขอบเขตออกไปเราจะประสบความสำเร็จได้มันต้องพึ่งพาความรอบรู้ก็เลยบอกพี่น้องว่าสำคัญมากสำหรับการอ่านนะคะ บทเรียนที่สามนะคะ บทเรียนที่บอกว่าทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอ เห็นไหมคะที่แซงบอกว่าเราจะรู้ได้ไงทำสิ่งที่ถูกต้องเมื่อกี้เรารู้แล้วถ้าเรามีข้อพระคัมภีร์เราทำสิ่งที่ถูกต้องเรารู้ได้ไงว่าอะไรคือถูกต้องไม่ถูกต้องก็อะไรที่ขัดต่อพระคัมภีร์สิ่งนั้นถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเราต้องมีทุกอย่างไปพร้อมๆกันมันดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่เราอาจจะ ลืมไปหรืออาจจะไม่ได้ระมัดระวังทำให้เราอาจจะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นวัยรุ่นก็เหมือนกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าวัยรุ่นอาจจะเจอการสิ่งต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตล่อลวงให้ทำผิดง่ายๆมันดูสนุกกว่ามันดูทำง่ายกว่า แต่ถามว่าปลายทางเนี่ย มันอาจจะจบชีวิตได้นะพี่น้องถ้าเราทำผิดเขาเรียกอะไรนะ บางคนบอกว่าคิดผิดชีวิตเปลี่ยนอันนี้ทำผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกัน ไม่มีใครอยากจะเป็นคนที่ ก้าวพลาดแล้วค่อยออกมาพังงาดถูกไหมพี่น้องเราก็อยากจะเป็นคนที่ทำถูกต้องเสมอเพราะฉะนั้นระมัดระวังชีวิตนะคะสุภาษิตบทที่สิบข้อที่เก้าบอกว่าคนที่เดินอยู่ในทางเที่ยงตรงจะเดินอย่างมั่นคงคนที่เดินอยู่ในทางคดจะถูกเปิดโปง พระเจ้าบอกว่าทางเที่ยงตรงคือยังไงคนที่ซื่อสัตย์คนที่สัตย์ซื่อจะปลอดภัย แต่คนที่คดโกง คนที่ทำผิดจะถูกเปิดเผยแปลว่าระหว่างทางเนี่ยพี่น้องอาจจะอยู่แบบลุกลี้ลุกลนนะพี่น้องเลือกได้นะคะว่าจะเป็นคนที่ทำถูกต้องหรือเป็นคนที่จะคดโกงหรือทำผิด ทำผิดแน่นอนแหละพี่น้องต้องระมัดระวังเพราะว่าคนอื่นไม่รู้นี่ว่าเราทำผิดใช่ไหมเราก็กลัววันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะเปิดเผยความไม่ดีของเราจะเปิดเผยไม่มีใครอยากจะโชว์ได้ไม่ดีให้เห็นหรอกเนอะเพราะว่ามันไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีว่าอยากจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วชีวิตปลอดภัยหรืออยากจะเป็นคนที่ ไม่ซื่อสัตย์แล้วชีวิตล้มเหลว อ่าและสิ่งนี้สำคัญเลยถ้าพี่น้องตัดสินใจได้แล้วว่าถามก่อนดีกว่าใครตัดสินใจที่จะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเสมอ เอเมนนะคะแปลว่าพี่น้องรักพระเจ้าเพราะการที่พี่น้องทำแบบนั้นพี่น้องถวายเกียรติพระเจ้านะพี่น้องให้เกียรติพระเจ้าการที่พี่น้องให้เกียรติพระเจ้าคือยังไงเพราะว่าพี่น้องเชื่อและกระทำตาม สิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าห่วงไว้หรอกพี่น้องแต่ว่าเราเองจะตัดสินใจยังไงพระเจ้าพร้อมมอบให้กับพี่น้องทุกอย่างความดีทุกอย่างความสัตย์ซื่อทุกๆอย่างพระเจ้าเตรียมไว้กับพี่น้องแล้ว ในข้อที่สี่ บทเรียนที่สี่ อันนี้ก็สำคัญอีกเหมือนกันเพราะว่าบอกว่า find your voice ตามหาเสียงของคุณค้นหา ค้นหาอะไรค้นหาของประทานค้นหาความเป็นพี่น้องที่พี่น้องจะทำเมื่อกี้แต่ละคนบอกว่าอะไรน้องอ้ำก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะ ใช้ชีวิตยังไงใช่ไหมจะรับใช้ด้านไหน แต่น้องอ้ำทำยังไงคะ เมื่อกี้ใครฟัง อธิษฐานกับพระเจ้า แซงก็อธิษฐานนะคะแต่ไม่อยู่ในข้อที่ขึ้นมาเทศนาเนาะอธิษฐานไปอยู่ใน ทีมเด็กครูรวีนะคะแต่ตอนนี้ก็พระเจ้าก็เพิ่มเติมให้แล้วเนาะแต่ว่าเราอธิษฐานเพราะอะไรเพราะเราต้องการรู้ก่อนเราต้องการจะตีกรอบให้แคบลงว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าจะใช้เราคืออะไรของประทานที่พระเจ้าจะใช้เราคืออะไรพี่น้องรู้ไหมว่าพระเจ้าสร้างเรามาแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราเป็นคนพิเศษที่พระเจ้าให้ความพิเศษกับเราแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการแตกต่างกันในหน้าที่นี้เพื่ออะไรหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบบอกว่าแต่ละคนควรรับใช้ผู้อื่นตามของประทานที่ได้รับมาบริหารของประทานแห่งพระคุณของพระเจ้าในรูปแบบต่างๆที่ได้รับมาอย่างสัตย์ซื่อ แปลว่าพี่น้องถ้าพี่น้องจะรู้ว่าตัวเองพิเศษบางคนเอาตัวเองไปไงไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าคนนั้นก็ทำได้คนนี้ทำได้ดีเพราะว่าคนนั้น เก่งคนนั้นคนนี้เก่งแต่เรายังไม่ได้ลองทำเลยพี่น้องเราเอาความรู้สึกเปรียบเทียบมาทำให้เราด้อยค่าทำไมทำไมเราไม่เอาความเปรียบเทียบนั้นมาเป็นแรงผลักดันว่าเอ้ยฉันก็ทำได้น้องก็ทำได้คนนี้ก็ทำได้ยาย่าเก้าขวบยังทำได้เลยค่ะพี่น้องอายุกี่ขวบกันแล้วไม่น่าจะมีใครเด็กกว่ายาย่าเนอะตรงนี้ใช่ไหม ถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นพี่น้องตามหาสิ่งเหล่านั้นว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ต้องทำอายุไม่สำคัญอย่าคิดว่ารอจนเองโตก่อนอย่าคิดว่ารอว่าเออฉันต้องสิบห้าขวบนะฉันต้องเป็นผู้ใหญ่และเป็นผู้เชื่อที่หนักแน่นก่อนนะมันไม่ใช่หรอกค่ะพระเจ้าจะให้พี่น้องแบกรับภาระต่างๆของประทานต่างๆเนี่ยตาม อายุและน้ำหนักของพี่น้องเองเอเมนไหมคะ เอเมนนะคะเมื่อกี้ทางโค้ชชูป้ายแล้วนะคะ พูดช้าเหรอเนี่ยก็ว่าพูดเร็วแล้วนะ นะคะข้อที่ห้านะคะอย่าลืมนะคะตามหาเสียงและของประทานเริ่มอธิษฐานเลยว่าของประทานนั้นคืออะไรต้นปีนี้เมื่อเช้าอาจารย์ปาบอกว่าให้เราเริ่มอธิษฐานเนาะแล้วดูซิว่าพระพรในชีวิตของเรามีกี่อย่าง ของประทานของพี่น้องอาจจะมีมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ในปีนี้นะคะ บทเรียนที่ห้าอย่ากลัวที่จะล้มเหลวมันต่อเนื่องกันใช่ไหมพี่น้องพี่น้องหาของประทานได้แล้วแต่พี่น้องอย่ากลัวที่จะทำมัน เขาบอกว่าคนที่ล้มเหลว ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องล้มเหลวเสมอไปถูกไหม เราทำทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดและเราทำความความล้มเหลวของเราไม่ได้แปลว่าพี่น้องจะเป็นคนล้มเหลวเสมอไป มีคนหลายคนนะพี่น้องที่ประสบความสำเร็จและออกมาเป็นคำพยานออกมาเป็นเขาเรียกอะไรออกมาให้ประสบการณ์ชีวิตมีใครสักคนหนึ่งไหมคะที่บอกว่าตัวเองไม่ล้มเหลว มีไหม ไม่มีนะคะพี่น้องทุกๆการล้มเหลวทุกๆการผิดพลาดคืออะไรคะคือการเรียนรู้แปลว่าพี่น้องทำเถอะค่ะพี่น้องอาจจะล้มเหลวแค่ครั้งเดียวพี่น้องประสบความสำเร็จหรือคนบนโลกนี้ที่เขาบอกว่าเขาประสบกว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาอายุมากแล้วใช่ไหมเราไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกค่ะเชื่อนะคะเพราะเรามีพระเจ้าเราจะไปได้เร็วกว่าเราจะเติบโตได้เร็วกว่าเราจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าเอเมนนะคะ ในสองทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เราแต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักการบังคับตนแก่เราเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ากลัวเรียนรู้พระเจ้าเป็นผู้เสริมกำลังพระเจ้าจะบอกกับเราเองว่า ให้ทำอะไรแล้วเดินไปกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าวันนี้ลองทำดูก่อนอย่าปฏิเสธแม้กระทั่งพี่น้องยังไม่ได้ลองทำนะคะ ข้อที่หกใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง บทที่หกเดี๋ยวพี่น้องจะง่วงเกินไปเนาะ บทที่หกนะคะบอกว่าให้ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย พี่น้องในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อยี่สิบบอกว่าเจ้านายของเขาตอบว่าดีมากเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและและสัตย์ซื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากมาร่วมยินดีในความสุขกับนายของเจ้าเถิดเป็นไงพี่น้อง เมื่อพี่น้องสัตย์ซื่อพี่น้องสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยคำว่าสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยนี่คืออะไรบางคนอาจจะคิดว่าไม่เข้าใจเนอะเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจพี่น้องมีหน้าที่บทบาทอะไรเรียนหนังสือรับผิดชอบให้เต็มที่ทำการบ้านไปตรงเวลาพี่น้องทำงานอยู่ทำงานทำเอ่อทำสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายอย่างถูกต้องงานรับใช้ทำอย่างดีเยี่ยมไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่อยู่ front stage แบบนี้อย่างที่พี่ดาเมื่อวานหนุนใจมากมีใครมาไหมงานพี่ดา งานพี่ดาพี่ดาออกมาเป็นคำพยานหลังตอนช่วงรับประทานอาหารเนาะพี่ดาพูดว่า พี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่เขามีคู่ชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จทางด้านคู่ชีวิตแล้วมีเขาบอกว่าตอนแรกแฟนเขาไม่ได้เปย์นะ แต่เมื่อเขาแต่งงานแฟนเขาเป็นไงเปย์สุดยอดขออะไรก็ได้คือให้เชื่อพันธสัญญาเขาบอกว่าอย่าดูชีวิตเขาที่ภายนอกตรงนี้นะแต่ให้ดูว่าพี่ดา ทำอะไรถึงได้รับพระพรจากพระเจ้าแบบนี้ อ่าเป็นยังไงเพราะว่าพระเจ้าพี่ดาเขาสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพี่น้องอาจจะไม่เห็นนะว่าพี่ดาทำงานอะไรพี่ดาทำงานในแบบ หลังบ้านมากๆนะคะก็กวาดบ้างห้องน้ำบ้างในโซนล้างจานบ้างที่เรามีอาจารย์สะอาดสะอาดกินพี่น้อง เขานะคะ ไม่มีใครอยากทำเพราะว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่เขาไม่สนใจเขาไม่ได้มองที่การงานที่เขาทำเขามองที่พระเจ้าว่าเขาทำอะไรให้พระเจ้าได้บ้างเห็นไหมสิ่งเล็กๆน้อยๆพี่น้องเริ่มทำได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าถ้าสิ่งเล็กน้อยพี่น้องยังไม่สัตย์ซื่อเลยสิ่งใหญ่ๆพี่น้องก็สัตย์ซื่อไปไม่ได้หรอกค่ะแล้วพระเจ้าจะมอบของใหญ่พี่น้อง รับผิดชอบหรอ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้น มีสิ่งหนึ่งที่แซงอยากจะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเราสามารถทำได้ตอนนี้เลย คือทุกคนอาจจะยังไม่มีภาระหน้าที่แต่ทุกคนรู้ว่าชีวิตเราสามารถถวายสิบลดได้ถูกต้องไหมคะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าพี่น้องอ่ะได้รายได้เท่าไหร่ ถวายเท่าไหร่ ไม่มีใครรู้ คนที่รู้คนเดียวคือพระเจ้าพี่น้องกับพระเจ้า พี่น้องลองสัตย์ซื่อในสิ่งเหล่านี้ก่อนว่าพี่น้องได้มาเท่าไหร่สิบชักหนึ่งที่พระเจ้าให้มาสิบเนี่ยพี่น้องชักออกมาเพียงแค่หนึ่งพี่น้องยังกล้าทำแล้วหรือยังวันนี้พี่น้องดำเนินชีวิตคริสเตียนมากี่วันแล้วพี่น้องกล้าหรือยังที่จะทำแบบนั้นอย่างสัตย์ซื่อ ถ้ายังเปลี่ยนความคิดนะคะเพราะแซงเป็นคนหนึ่งที่รับพระพรผ่านเพราะเราเป็นคริสเตียนใหม่ๆตอนนู้นเนาะได้รับพระพรผ่านการให้สิบลดลองพระเจ้าบอกลองดูก็ลองสิคะ เข้าใหม่ๆพระเจ้าบอกให้ลองลองเลย ก็ลองให้แต่ก่อนเราไม่รู้เนาะเราไปศาสนาอื่นเราก็ให้ตามที่เราอยากจะให้ร้อยนึงบ้างแล้วแต่อารมณ์ใช่ไหมแล้วแต่ตอนนั้นอยากจะให้มีมีแบงค์อะไรก็ให้แต่พอเป็นพระเจ้าพระเจ้ามีหลักการอยู่เพราะฉะนั้นแซงเลยลองดูแล้ววันหนึ่งพี่น้องพระเจ้าเทพระพรกลับมายังไงรู้ไหมเทพระพรกลับมาโดยการที่ เงินที่เพื่อนยืมเนี่ย เราไม่คิดว่าจะได้คืนแต่เราได้คืนอย่างอัศจรรย์อ่ะเราตีศูนย์ไปแล้วอ่ะเราถวายสิบลดไม่เพียงเท่านั้น พระพร double คืออะไร งานที่แซงทำมันมีสัญญา สัญญาสมมติหนึ่งถึงสามปีจบสัญญาแล้วแปลว่าก็จบกันเราจะไม่ได้เงินแล้วเราได้เงินก้อนนั้นมาแล้วสัญญานี้สมมติได้มาสามหมื่น สามหมื่น สามปีสมมติแต่พอถึงวันที่หมดสัญญา ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องพระเจ้ามาเขาเรียกว่าอะไร double check กับเราว่าของจริงนะจ๊ะพระเจ้าให้เงินกับเราทางเอเจนซี่โทรมาบอกว่าให้เงิน เพราะว่าขอต่อสัญญาแต่ไม่ต้องมาถ่ายทำแล้วนะ อืมไม่เหนื่อยด้วยขอบคุณพระเจ้าตบมือให้พระเจ้าดีไหมคะ และอยากจะยืนยันว่าพระเจ้าเป็นของจริงเวลาฉันเจอเพื่อนเจอใครก็บอกพระเจ้าว่าสิ่งนี้เป็นความจริงเพราะเป็นสิ่งที่เราได้รับมานะคะ อ่า บทเรียนสุดท้ายที่น้องๆวัยรุ่นคนหัวร้อนอาจจะ ไม่เข้าใจเพราะว่าแซงก็เป็นมาก่อนนะคะก็คือ learn how to forgive เรียนรู้วิธีการให้อภัย คนเป็นวัยรุ่นน่ะเจ็บมาเจ็บกลับตั้มเคยพูดแบบว่า แกเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าตีหนึ่งทีโดนตีหนึ่งทีต้องตีกลับสองทีถูกต้องค่ะเป็นคนแบบนั้น ทำไมต้องยอมอ่ะทำไมต้องให้อภัยก็ฟาดกลับไปเลยเนาะแบบนั้นแต่ว่าพออยู่ในทางพระเจ้าเข้าใจแล้วว่าทำไมพระเจ้าถึงอยากให้เรา ให้อภัยคนให้เป็น นะคะมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสี่บอกว่าเพราะถ้าท่านให้อภัยผู้ ให้อภัยผู้ที่ทำผิดต่อท่านพระบิดาของท่านในสวรรค์ก็ทรงอภัยให้ท่านด้วย ตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยพี่น้องทุกวันเลยดีกว่าทุกวันจนกระทั่งวันนี้ ทำผิดมาไม่รู้กี่ครั้งแต่พระเจ้าเป็นไง ให้อภัยทุกครั้ง แล้วทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้นล่ะ ใช่ไหม แล้ว ถามว่ามันยากไหมในชีวิตแซงแซงรู้สึกว่ามันยากมากแซงไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแซงรู้สึกว่ายากแบบกอไก่ล้านตัว ในตอนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะทำไมต้องให้อภัยแต่พอว่าวันหนึ่งอ่ะเรามาฟังคำสอนเรารู้แล้วทำไมพระเจ้าถึงอยากให้เราปลดข้อนี้ออก เพราะอะไรเพราะสิ่งพวกนี้พี่น้องจะเติบโตไปไม่ได้เลยถ้ามันมีรากหรือมีคนมาดึงขาพี่น้องอยู่ มันเหมือนกับสิ่งที่มันเป็นรากขมขื่นมันมีความขุ่นข้องหมองใจเนาะพี่น้องคนนี้ไป เราไม่ไปดีกว่าเพราะเราไม่ถูกกับเขา คนนั้นไม่ไปเราถึงจะไป จะเจอหน้ากันยังไงลำบากใจเพื่อนก็เพื่อนกลุ่มเดียวกัน จะเดินไปทางไหนก็ไม่โอเคเพราะแต่ระหว่างทางอ่ะเหมือนเราจะสุขได้เต็มที่ไหมก็สุขไม่ได้เต็มร้อยเพราะมันมีสิ่งเหล่านี้เกาะชีวิตเราอยู่เกาะหัวใจเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเราต้องทำได้ด้วยวัยรุ่นหัวร้อนจะหมดไปนะคะถ้าเราเป็นชีวิตคริสเตียนนะคะครั้งแรกทำยากที่สุดแต่พอพี่น้องทำครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เนี่ยเชื่อเถอะค่ะว่าพี่น้องทำได้และจะทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยเราจะไม่รู้สึกแค่ไปจริงๆแซงกับตั้มก็ควรเลิกตั้งนานแล้วนะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่มีพระเจ้าดึงรั้งชีวิตไว้เพราะว่าถ้าฝั่งนี้ก็จะรู้เลยว่าหัวร้อนมากนะคะตีกันฟาดไม่หยุดแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะทำให้ก็ตอนนี้น่าจำไม่ได้แล้วนะคะว่ากี่ปีที่คบกันนะคะก็ไม่ได้นับแล้วแต่ว่าเชื่อว่าพระเจ้ามาเปลี่ยนแปลงจริงๆมันทำทำยากแต่ทำได้พูดอย่างนี้ดีกว่าก็ฝากไว้ประมาณนี้สักเจ็ดข้อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบคุณสำหรับทุกๆข้อทุกๆบทเรียนที่พระองค์ทรงประทานให้วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าเจ็ดข้อนี้จะจะเป็นเจ็ดข้อที่เราสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราเชื่อที่เราจะสามารถเติมเติบโตไปในทางของพระเจ้าอย่างดีและสามารถจะเป็นคนที่น่ารักบนแผ่นดินโลกและสามารถจะเปล่งประกายออกไปให้พี่น้องทุกคนรู้ว่าพระเจ้าดีต่อเราอย่างไรและเราเป็นเหมือนพระเจ้าอย่างไรให้เป็นภาพสะท้อนที่ผู้คนอยากจะเป็นเหมือนเราพระองค์เจ้าข้าลูกเชื่อว่าวันนี้พี่น้องทุกๆคนทุกๆวัยพระเจ้าข้าสามารถที่จะทำการและใช้การได้ในสายพระเนตรของพระองค์เขาจะเป็นพระพรต่อคนมากมายและไม่มีสิ่งใดเลยที่พระองค์ทรงหวงแหนไว้ลูกอธิษฐานทูลขอขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน